อยู่ได้บวก
มึงโดนดึงอ่ะจะดีเพราะว่ามันจะทำจังหวะให้ตัวเองเข้าไปบวกง่าย
ได้ แล้วถ้าคนอื่นโดน ยากอยู่
<laughs> ก็ลองดู อาจจะแลกๆกันไป แต่กูบอกเลยนะตานี้นะกูไม่ออกกูไม่ทำคีรัตแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตอนนี้มึงออกทวินเบรกไม่ได้จะเป็นไปได้แล้ว
โคตรเฮี้ยเลยนะ นี่เฮี้ยเลยนะถ้าปุ๊บกูปุ๊บทวินเบดปั๊บนี่กูเฮี้ยเลยนะ
เธอง่วงแล้วเหรอเงียบเนี่ย
แพ้การ์ดเงียบแล้วกาแป
อีหยา
ผีเสื้อตัวน้อยตัวนิดผีเสื้อมีฤทธิ์น่าดูขอเด็ดปีกหน่อย มาขอเด็ดปีกหน่อยนี่นี่นี่เด็ดปีกเด็ดปีกนี่นี่
เอาคนละข้างเหรอโบ๊ท
ดึงปีก
กูสแม็กดาวไม่ได้ด้วย
นี่นี่นี่แพ้เห็นว่าดึงปีกดึงปีก
เอาไปตั้งเอาก็ได้นี่
นี่ไงเสยหลบหลบหลบ
กูเกลียด
เอาไปตั้งเอาก็ได้นี่แป๊บเดียวเนี่ย
ไม่ได้มันบั๊กไอ้นี่ไง
ทำไมอ่ะ เออตั้ง
แล้วมันเป็น spacebar
เหรอ
แต่มันใช้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยปอนคอมโบสตันดึงนี่หว่า
ตั้ง เหรอ
โอ้ย อ้าวดึงไปแล้ว รีทึมการ์เด้นแบ็กหน่อยแม่
แหมจะโดดใส่เพื่อนกู
กลับมา
รีทึมการ์เด้นแบ็กอ่ะรู้จักเปล่า กลับกันนะแพรอย่าเพิ่งโดนนะ กลับแล้วนะ โอ้ยปอนเหี้ย
หน้าเข้าเหรอ
อย่าให้กูรู้นะว่าใครตั้งไว้อย่างนี้นะไอสัตว์แม่งสลับกับทวินเบด ไอ้เหี้ย
<laughs>
พ่อมึงอะ
อ่ะ
โอ้ย ดีนะมึงเงินยังไม่ถึง มือกูคลิกไปแล้วด้วย ชิบหายแล้ว ได้ปะ
พอพูดถึงกูก็เท damage ได้เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยโอเลย ที่สำคัญคือกูเดินมาทันพอดีมึงโดนดึงพอดี
อย่างนี้กู เอ้ยกูไปยืนอย่างนี้ได้ปะ
ก็ได้อะประมาณอย่างเงี้ย
เออแต่มัน จะลึกไปว่ะมันจะลึกไปอ่ะ ยืนได้อยู่นี่เดี๋ยวไปยืนเลย แล้วทันนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรอให้แพ้เซฟได้อะ เอาแล้ว
เหี้ย โอ้ยไอ้สัตว์กูขำ เอาใหม่สนุกเดี๋ยวกูออกรองเท้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนมึงจะเอาใหม่กูเติมมานาก่อนเดี๋ยวมา
เออเนี่ยกูกลับบ้านก่อนเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกไอ้เหี้ย เดินดีๆดิมึงเดินเด้าหลังกูเนี่ยไอ้เหี้ยไปเลยดิ
เอาละ เอาละเอาละ
เออ มึงว่ามันจะดึงกูอีกวะ
อืมกูอ่ะลองดูอีกทีหนึ่งถ้ามันดึงก็ควายมันไม่ใช่คนมันคือควาย
เนี่ยกู ว้าโง่ๆเลย
กูล้อเล่นนะ
อันแน่
เฮ้ย เฮ้ยกูเดินไม่ถึง
อันแน่ ไอ้
โอ้ยยังทันปอนเอ้ย เกือบแล้วมึงเกือบแล้ว
กีสุดแรงเลยนะนั่นน่ะ สุดแรง
ไอ้นิ่มบอกนะว่ามีคนเพิ่มคนหนึ่งนะ
skill สองเลยนะ
ทีหลังนะเวลาเจอเซตหนึ่งนะให้สั่งเอาฮีโร่มาอย่างเงี้ยแหละ <laughs> กูโดนดึงเอง
คุ้มชิบหาย
มันไปหลังป้อมนะทันปะ เดี๋ยวยิงให้ยิงโง่แล้ว
ไม่ถึงแล้วเนี่ย
ได้อีก skill นะมดได้อีก skill นะ
นั่นแสดงว่าที่จะต้องให้โดนดึงคือตรงนี้ ตอนนี้ได้ถ้าตั้งแต่โซนนี้ไม่ได้ละ
ไม่เมื่อกี้กูไอ้นี่ด้วยมันมีหวานฟ้าเว้ย หรือไม่ก็ Thunder ผ่ามันเห็นกูก่อน กูเข้าไป skill ไม่ทัน ทำไมกูเนียนจังอะ
ก็ดีแล้วได้เล่นฟรีๆก็ดีแล้วโฟกัสกูนี่แหละ
ดีแล้วดีแล้วยิ้มยิ้มเลยกู
กูชอบแล้วเราเป็นโฟกัสกู เรื่อยๆนะ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ เฮ้ย เชี่ยไม่ทัน
โอ้
หินแตก
ไอ้เหี้ยตัวบางๆแม่งยืนอีกมุมเลยว่ะไอ้เหี้ย
หินแตกกันไปเลย
อะไรวะน่ะ ไอดูโดต้าแป๊บ ไหม
อ๋อบอกว่าเหมือนแบบว่าไปดูโดต้ามา
ไม่ได้ดูนิ่ม
ไม่รอ เออไม่รอนิ่มไม่รอเลยนิ่มอะไร เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ กูได้ออก skill อยู่
โอ้โห
วาร์ปลงไม่ได้ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ฉวยโอกาสตลอด
มาแล้ว เวลาเจอตัวดึงมารับหลังป้อมเลย
เอ้ยโดนโดนโดน โอ้ย ไปได้เด้ได้เด้เงี้ย
เฮ้ย
บอกเลยกูเกี่ยวสุดอะ บวกโคตรมันอะปอน
โอ้ปิดจังซี่ แล้วมึงรู้ป่ะมันจะห่างกว่านี้ถ้ากูได้ PK อ่ะ เพราะกูเสิร์ฟเลยอ่ะ เพราะกูดูทีมนี้ละ ตัวบางยืนหลัง กูยืนโยนบางเข้ามาตรงหน้าเข้าไปทันจบ ต้อง8-2เลยเหรอ
เออ มันส่องจากคลิปตรงนี้
แมน
เดี๋ยวทำเจดก่อนยืนสบายเลยกูอะ ทำเจดออกของแท้งจบ เจดเสร็จกูน่าจะลูกแก้วเลยอะเกมเนี้ยน่าจะฟรีแล้วล่ะ เอ้ย เชี่ย ดีนะแม่งไม่อยู่ 9,000 ก็มา
9,000 เลยเหรอ
9,000 เลยเหรอ โดน โดนโดนในนี่ว่ะโดนเกี่ยว โดนเบเฮ
แค่นี้ก็คุ้มแล้วไม่คือแค่นี้ก็คุ้มแล้วเว้ย
เออ
แหม
เบเฮแม่งเกี่ยวกูเฮีย
เซ็งได้แต่ห้ามกดถึงเช้านะพรุ่งนี้ทำงานเด้ออย่าลืมนะ
แชร์ได้
มีตัวดึงเกาะป้อมว่ะไงวะปอน
กูอุตส่าห์ไปยืนให้ดึงเลยนะ
จะจำคำพูดเอาไว้นะ
ผมจะอยู่ดูได้ปะ
จะอยู่ดูได้ปะ
อยู่ดูได้ไหม
ได้ ไหม
ว่าไงล่ะคู่หู เอ้ยอย่า ขิมแตกไปหมด
เห็นแล้ว
คอมโบผิดด้วยเมื่อกี้ มุมเมื่อกี้ต้องตันอยู่
เฮ้ย สะเดย
ได้อยู่นะ
เมื่อกี้กูขาด skill หนึ่ง ไม่งั้นนะ
นี่เป็นไง
เรียบร้อย ไม่งั้นได้เลยอะ ได้มังกี้แม่งไอ้นี่เว้ยโดดหลบพอดีเว้ยไอ้เหี้ยด้วยเอ้ยแพ้ไม่อยู่นะแพ้ไม่อยู่นะ
เปิดเรื่อยๆเลยได้ปะ
ได้
เพราะว่าถ้าหยุดเปิดแม่งมันจะฟาร์มอ่ะ
ได้ APK แล้วอะ
PK มันกับกู PK กูว่ากูได้อยู่มั้ง
โอ้ยเราคุ้มกว่าเยอะ บอกเลยเดี๋ยวขึ้น
วินวอล์กเหรอ
ไม่นะไม่นะ อุ้ยนี่ไง กูนึกแล้วปอน
สบายกว่าว่ะ <laughs> มาจากข้างๆนี่คือถ้ามึงยืนได้นี่คือจบเกมเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
คือ เมื่อไหร่ที่ยืนได้คือ end game ทันทีอะ
Lips smacking good.
ชิบหายละ ได้อยู่ได้อยู่
เหี้ย นึกว่าไม่ได้โดนโหยฉีด
ออกของเลือดชนะอ่ะปอนตาเนี้ยจริงๆ
เออกูแท็บเล็ต แท็บเล็ต แท็บเล็ตฟ้า
มันเคลียร์คลิป
นี่ไม่ต่างอะไรจากหอเดิมป่ะ
ยิ่งกว่าเดิมเยอะ
แบบนี้ไม่ต่างอะไรจากหอเดิมเลยโอ้โหโอ้โห
แบบนี้ไม่ต่างอะไรจากหอ
มันพยายามเคลียร์คลิปไปปอน เดี๋ยวกูได้กระจกก่อน
อ๋อฝนมันตก
อ๋อฝนตก
เอาฝนมันตกมันก็ไม่เป็นไรหรอก
เอาฝนมันตกมันก็ไม่เป็นไร
อยากตกมากอะฝน
อยากตกมาก
ร้อนมากเลยตอน
ร้อนมาก
ไอ้ปอนมึงให้นิ่มออกกระทาฟ้าให้กูได้ปะ
ระวัง
เออกูทำเองอยู่แล้วตอนนี้
น่าจะได้อยู่นะ
พี่เอาคาถาฟ้าให้หมดนะ
อยากเอาคาถาฟ้า
เฮ้ย
ผีเข้าผีออกพี่เน็ตอะ
ผีเข้าผีออก
รอ
เชี่ย
เชี่ยทีเดียวว่ะ
ได้นะได้นะปอนได้นะ กูถ้ากูตามมาเติมทันอ่ะไอ้เหี้ยไงก็พอ
ไม่งั้นแม่ง เออ ในป้อมไปว่ะพวกมันอ่ะ จะได้อยู่
ก็ถ้ากูไม่ออกเจดอะไม่ทัน ออกเจดมาอย่างงี้สบายละ โยนได้นะโยนได้นะ ไอ้เฉย
โดนปัดพีเคว่ะกู
อะไรไปเฮ อะไรไปเฮ อะไร อะไรไปเฮ
กลับมาหน่อยเปล่า
เด็กๆไปน้อง
เอ้ยปอนไม่อยู่
ดูแล้วดูแล้ว
ได้อยู่ใช่ไหม
Like taking candy from a baby.
อ่าอย่าทันนะ ไอ้เหี้ยเสือกฉีกอีกโถ่เอ้ย
อะไรนะ
แม่งเสือกเดินฉีกอ่ะไอ้สัตว์
<laughs> สวยไป
มันรู้เว้ย วันนี้เลิกกันกี่โมงอ่ะ
น่าจะตีหนึ่งนิดหน่อย
เหมือนเดิม
<laughs> ปอน มันเริ่มขยาดกูแล้วเว้ย
เหรอ
เออเดี๋ยวกูลองทำกิมมอดูบ้างดีกว่าวะไอ้เฮียนั่นมันทำแล้วมันโอเคอะไอ้ตาที่เราเจอตานั้นอะ
นี่แม่เพิ่งขยาดเหรอไอ้สัตว์กูขยาดตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ
13อะ13ตัวพอๆกับอารักหน้า
เออ
ไม่ได้แดกไม่ได้ถึงตัวกูด้วยประเด็นอะ
900 280
มีตัวดึงเฮียมุดจังวะ
500 โอ้ย
มันจะประมาณนี้แหละ อ๋อนี่ไง ห่วงหวานเนี่ยเฮีย
อารักหน้าฟรีมาก
โทษทีปอน
มันจะเอาอยู่แล้ว เล็งข้างหลังอยู่
โอ้โหรักเลยจุ๊บจบคาถาฟ้า มีตัวดึงแม่งมาแม่งอยู่ข้างหลังเลยเฮีย กูเคลียร์ป่าให้ดีกว่า
คลิปชนกูเข้าเลยนะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อ๋อไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก่อสร้างนี้
โอ้ เหยียบเหยียบเหยียบ
A gruesome twosome.
ไม่เหลืออะไร
Lock the cellar door.
อ้าว
เอ้ยติดติด เฮียเบเฮสัตว์ เป็นกูกูตีเป็นกูกูตี double ทิ้ง
ใจนายไม่ได้พอ โอ้ยขาด สาบหน้ามัน อุ้ยแรงจังอ่ะโมสกิลสองมึงไงเหี้ย
ไม่ใช่สองไม่ใช่สอง ไม่ใช่สอง
นี่คือข้อหาเลย
ulti skill ulti
อ๋อ
มาเด็ก
ชาลอตอยู่ฝั่งนี้ชาลอตชาลอต
ไหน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 
เดินมาทางเนี้ยเมื่อกี้
มาแล้ว
อ้าว
เอามันกลับแล้วมันว้ากลับแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว กูทำไอ้นี่กันกูทำ BKB กันเอ้ยไม่ใช่ฮาร์ดพูดผิด
Invisibility.
มันลักหน้าออกหนูเพื่อ บอกกูที
Double tap. Nemesis.
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
พี่ปิดโยนน้องเหรอ
น่าจะใช่ปะ
กูแท็บเล็ตไม่ได้
ต้องเคลียร์หวานก่อนวะ ว่าหวานมันทั่วไป อ้าวลงหมดดิ เฮ้ย มันโดดหนีได้เฮ้ย
ตีงอ
เฮียทาร์ลอด BKB เอ้ยมัน PK เว้ยปอน กันกูดักเว้ย
Sweet, sweet revenge.
เฮ้ยต้องบวกพร้อมกันอ่ะอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะเดี๋ยวแม่งตีตื้น บวกพร้อมๆกันป่ะ
โอ้ยกดผิด
Invisibility.
เฮ้ยเชื่อม
เรียบร้อย
ไอสัตว์เอ้ยกดผิด กูกดบิงแบบกดคลิกอะเสือไปเบิ้ลสองทีพ่อมึงหน้าซีดเลยกู
อาลักหน้าไปล้วงหลังนี่ครับ ล้วงหลังให้หน่อย เอี้ยยืนกูยืนชิบหายหมดแล้ว
Sweet, sweet revenge.
คือแบบยืนจนไม่รู้จะยืนให้ยังไงและไอ้เหี้ย กระจกกู10ตอนนี้เหลือ1แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูมอง
ปอนถอยไป
แล้วไม่เข้าไปยิงวะรักมาก
ไม่งั้นก็ไปเอาคองไปไปเอาคองไป ปอนเพื่อนไม่อยู่นะเว้ย
ไม่ต้องดึงหรอก
Double damage. Einstein has been slain.
รีเจนปอรีเจน
ไม่ทัน เฮ้ยรีเจนเดี๋ยว ขอ อย่าไปเก็บนะมึง
เข้าปะทะตรงนี้
โมโห
เก็บนะเก็บกูตบเลยนะ
เตะมึงร้อนมาลืมว่ะ <laughs>
ไป
เมากันเวทมา
ปอนต้องขึ้นซ้าย เนี่ย
โอ้ ดึงมาแล้ว
เอาบ้าน
ดึงมาแล้ว
เลยลักหน้า
ดึงมาแล้วเอาบ้านเลยเอาบ้านเลยเพื่อน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เออเขาต้องทำแบบนั้นว่ะไม่งั้นตายด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ที่กดผิด อ๋อ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ผิดบ่อยจังอ่ะ
เออทำไมบ่อยอย่างวะ
เออเป็นอะไรวะ
เหรอ
นิดนึง กูนึกว่าปุ่มโยนเป็นปุ่มตันไง จบเลยกูเรื่อง นี้เลย ไม่ได้
สวยว่ะ
Double tap.
หลุดแล้วหันหน้าออก
Serial killer. Hat trick.
เป็นอะไรหน้าเออครับ
โอ้ยแพ้ จุ๊บจุ๊บเลยช็อตเนี้ย
มันขัดหูขัดตาปะ ไอ้อารักหน้า
ใช่
Invisibility.
ลาดได้น่าสะใจเหลือเกินนะไอ้เย็ดเค
นี่
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
หน้าวะ
ถอยไปเลยก็ได้
เชื่อได้อยู่
Absolutely spiffy.
ตัวนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว
skill มันมีพอดีไงเธอเมื่อกี้ เขาดันเธอไปตามยกได้หมดเลย
BKB ก็ไม่เลวอ่ะปอน กูว่าเดี๋ยวกูได้ออกแน่ เดินไม่ได้เดินไปไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่ง ตันกั้นกูไว้
เอาบ้านเลยไม่ต้องสนว่ามันดักแม่งไปเลย เอาบ้านไปเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ปอนมึงไอ้เหี้ยมึงดูลิเดตสมุดปอน
โอ้
ไอ้เหี้ยลิเดตสมุด โอ้โหแล้วแพ้ฮิวด้วยนะ ใช่
Legendary double tap.
แวะเอาของอารักหน้า โอ้โหมันเอางั้นเลยเหรอ
ต้องทำ
Nemesis.
ว่าไว้จุดโยนกูหน่อยมึง
มาเดมึงมาเด
สอง
มึงมาเด
Zorga, Frankenstein has been slain. Nemesis. Massacre.
Destroyer!
Serial double tap.
High five! Double tap!
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Touchdown! Three men down! I repeat, three men down!
A Hellborn barracks has been destroyed.
มีสมุดที่แม่งโคตรเถื่อนนะปอน ชนะแล้ว
You know me? I want more! I want more!
กดกูได้ปะไอ้เหี้ยอย่าไปให้แม่งเลยลักด้านอะ
I'm the real one for again and again and again.
Ultimate Warrior.
Unbeatable! Again and again and again.
Victory! Legion wins.
Assist 66
เล่นไม่เต็มที่เลยกูนี่เป็นเหี้ย
สุด โอ้แค่นี้ก็
ไม่ได้เล่นไอดีตัวเองป่ะ
ไม่ไม่ไม่
work แล้ว
ไม่ไม่ จังหวะไม่ค่อยเท่าไหร่
มึงไปรอดูในคลิปนะปอนจังหวะที่กูกดสมุดอะ
กูรู้สึกว่าวันนี้กูไม่ ง่วงเหรอ ไม่น่า ก็ช่างมันเถอะ